แนวตั้งแต่ตอนนี้ครูจะเอาแนวตั้ง
เรียนเรามันจะกว้างขวางตั้ง
นะครับแนวตั้งเอ่อตรงนี้คือปุ่มชัตเตอร์ชัตเตอร์นี่เราจะไม่กดลงไปเลย เราจะติ๊กติ๊กให้มันได้โฟกัสก่อนติ๊กติ๊ก
ให้น้องจุ๋มถ่ายให้
เธอจะได้ยินเสียงเองถ้าอยู่ใกล้ได้ยินเสียงเองติ๊กติ๊กแล้วก็แช็คติ๊กติ๊ก
กดได้แล้วครูยืนเตี้ย
ติ๊กติ๊กแล้วก็แช็ค ติ๊กติ๊กลงไปนิดนึงแล้วก็ให้มันขึ้นสีแดงที่ตา
อุ้ยหวีอยู่ไหนอ่ะ
สีแดงต้องอยู่ที่ตานะครับอ้าวอ้าว
แค่ถ่ายเล็กๆได้เลยนะ
แบบแบบนิ่งแบบนิ่ง แบบนิ่งๆนะครับตาโตๆนะครับแบบนิ่งๆนะติ๊กติ๊ก
เย็ดเด้อไอ้นี่ตาโต
ติ๊กติ๊ก
ตาโตมึงค่ะตาปี๊ด
ติ๊กติ๊กแช็คอย่างนี้ใช่ไหมเอา
ไหน
มาคนเดียว
อ่ะอ่ะเอาลองลอง
เฮ้ย
อืม
อย่างนี้นะ
ถ่ายรูปสวยนะพี่
จากแนวนี้อ่า
ไม่สวย
อยู่ที่โฟกัสนะ โฟกัสนะ
อย่าเออ อันนี้กับบัง
แล้วพี่อยู่ไหน
เอ้ยเนาะ
เฮ้ยกูทำ
เออ
เออเออ
เย็ดเด้อ
ติ๊กติ๊กเอาเอาติ๊กติ๊กลงไปก่อน ลงไปก่อนติ๊กติ๊กลงไปครึ่งหนึ่งให้มันเส้นสีแดงๆติ๊กติ๊กเห็นไหมโฟกัสที่ตา
ติ๊กติ๊กเข้ามา
ติ๊กติ๊กแช็คลงไปทีนี้
มันขึ้นมาแล้วแต่มันหายอ่ะ
เออติ๊กติ๊กใหม่ติ๊กติ๊กแช็ค
ยากจังวะ
ไม่ไม่ใช่ปล่อยนะ กดแช่ลงไปนิดนึงติ๊กติ๊กแช็คลงไปติ๊กติ๊กแช็ค
อ๋อกดแช่
เอา
ได้ไหมติ๊ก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 แช็ค
ติ๊กติ๊กแจ็คเอาเรื่อง
โฟกัสที่ตานะ
ยากจังวะ
กูเห็นรูป
ติ๊กติ๊ก
กูเห็นภาพสภาพอีแทอีหานี่
เอาไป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 
เห็นกูได้เด้อ
ติ๊กติ๊กแช็ค
มันตื้อๆ
ตึ๊ดๆแสดงว่าโฟกัสมันไม่ได้ เลนส์มันกำลังหมุนหาโฟกัสเธอต้องโฟกัสที่ตาให้นิ่งๆ
เหนื่อยเลยนะ
มือต้องนิ่งต้องตาโฟกัสที่ตา
ตาเลยเหรอ
ตาต้องชัดที่สุดเวลาถ่ายภาพเข้าใจไหมครับ ตาต้องชัดที่สุด
ก่อน
อย่างอื่นเบลอร์ไม่สนใจ
เฮ้ย กูนำ
ตาต้องคมที่สุด
มันโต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 
ต้องโฟกัสที่ดวงตา ติ๊กติ๊กแช็ค
มันไม่ได้
ยังไม่ได้ยินเสียงแช็คเลยแสดงโฟกัสไม่ได้ไม่เห็นเห็นสีแดงเห็นโฟกัสปุ่มสีแดงไหม
capture ดิ
แค่เจ็ด
ติ๊กติ๊กแช็ค
กูทำตาโตให้มึงแล้วเนี่ย
มันไม่ได้อ่ะ
โอ้
อ่าเอามา
กูเริ่มถ่ายของโชว์
พวกมึงขอร้องใหม่ด้วย
กูโชว์เด็กหน่อยกู
เอาไป
อ่ะให้โอลองใหม่
โชว์เด็กกูโชว์เด็กกูโชว์เด็ก
อ่าโอ๊ตโอ๊ต
โอ้ยเห็นกูนำเด้อ
เออเออ
โอ้สวยๆนะ
โอ๊ตจับ
มันตึกอ่ะ
มือมานี้
โชว์เด็กโชว์เด็กโชว์เด็กไม่เห็นสิวแล้วเว้ย
เออ คุณต้องประคองที่เหรียญ
นี่อย่าเสียนี่อย่าเสียว่าโชว์เด็กนี่
มันกล้องโซดมันเห็นอยู่แล้วแหละ
เออ
นี่อย่าเสียว่าโชว์เด็ก
ติ๊กติ๊กแช็คเออมันติ๊กติ๊กแล้วเมื่อกี้แช็ค
อ่ะนิดๆอ่ะอ่ะ
กดลงไปกดลงไปให้สุด เออ นั่นแหละ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เพราะไม่ผ่านใช่ไหมนี่ เบลอร์หมดเลยโฟกัสไม่ได้เบลอร์หมดเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เยี่ยการเป็นตะคริวอ่ะ
ต้องดวงตาต้องดวงมึงเธอจะเอาตาไหน
ตอนนี้
หวีเห็นหวีเขาไหม
เอาตานี้ก็ต้องไปใกล้ๆตานี้ เอาใกล้ๆตานี้ไม่
ไม่
มึงเอาคนเดียวก่อน
ผ่าน
เฮ้ยกูขอสองคนมึงอย่าไร้สาระ
ไหนถอยถอยถอยคนเดียวก่อนคนเดียวก่อน
เอาเลย
อ่า เข้าไปใกล้ๆ ใกล้ดวงตา ติ๊กติ๊กใกล้ดวงตา
นี่ได้ลูกเยอะเลย
สีแดงต้องอยู่ที่ดวงตา ติ๊กติ๊กนิ่งๆแช็ค
ตัวขึ้นเป็นช่างภาพมั้งอ่ะ
ติ๊กติ๊กนิ่ง แช็ค
ถ้าเกิดสีแดงไม่อยู่ตรงกลางมันภาพอยู่
เบลอหมดเลยแหละ
ไม่ไม่กดละ
เพราะอันนี้มันหน้าชัดหลังเบลอไงเรียนทิศไง
เอ้ยมึงอย่าเอียงคอหนีดิฮะ
ติ๊กติ๊กแช็ค
ตากูว่าลูกกระตาบอดแล้ว
อ่า
ติ๊กติ๊ก
ก็คือไม่ติ๊กติ๊กอ่ะ
มึงกดยัง
โฟกัสไม่ได้
เออ ได้แล้ว
เออ ติ๊กติ๊กแล้วแช็กลงไปเอาไปติ๊กติ๊กใจเย็นติ๊กติ๊กแช็กติ๊กติ๊กลงไปมือเบาๆ
เอา
ติ๊กติ๊กแช็กแช็ก
เออแท็กเถอะ
แช็กติ๊กติ๊กแช็ก
มันตืดอ่ะเห็นมันก็อยู่เฉยๆดิเขาโฟกัสไม่ได้
ติ๊กติ๊กแช็ก
มันโฟกัสมันดูตามันด้วย
เย
ตาจ้องตาอยู่
้
มันโฟกัสแล้ว มันโฟกัสแล้วแต่มันไม่ใช่แค่กับกู
ติ๊กติ๊กก็กดลงไปกดลงไปให้สุด
กดลงไปดิ
เออ เออ แค่นั้น
เออได้ได้แล้ว
อ่า อย่างนี้ได้ อ่าอย่างนี้ได้
เฮ้ยเต็มแล้ว
ไหนลองดิ
เอาไหมเอาไหม
ไหนขอขอกูไก่
ไปบูยัง
เห็นดูดิมันถ่ายไหม
หึ
ได้ไหม
มันถ่ายครูด้วยดิ
ได้ครู หายแล้ว
ใช่แล้วนะ
ใครเห็นหวีเขาบ้าง